การเพียนสั่งสมบุญบารมีและมันทำใจหยุดนิ่งเพื่อให้เขาถึงพระัตนตรัยภายในให้เขาไปสัมผัสกับแหล่งของความสุขที่แท้จริงและความบริสุทธิ์ภายในนับเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างสูงสุดเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปจากผู้มีทุกข์ ก็มาเป็นผู้มีความสุขจากผู้ไม่รู้ก็กลายมาเป็นผู้รู้แจ้งได้รางวัลแห่งความเพียรพยายามเพื่อทำใจหยุดนิ่งนี้นะเป็นรางวัลชีวิตที่มีค่ายิ่งกว่าเหรียญตราใดๆในโลกเป็นรางวัลแห่งความสุขความสมปรารถนาที่มวลมนุษยชาติต่างก็แสวงหากันมา ตลอดชีวิตใจหยุดคือสุดยอดของรางวัลที่เราสามารถให้กับตัวเราเองได้และใจหยุดนิ่งก็เป็นเหตุให้ชีวิตเราปลอดภัยในระหว่างการเดินทางไกลในสังสารวัตรกระทั่งได้บรรลุถึงจุดหมายปลายทาง่อที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะ พระสัมมาสมัมพุทเจ้าตรัสไว้ในมาคสูตรว่าปเพวะทานาสุมโนก่อนให้มีใจผ่องใสถ้าทังจิตตังภาษาทเยขณะให้จิตก็ผ่องใสทัตวาอัตมโนโหติครั้นให้แล้วก็ชื่นใจ เอสายัญยสะสัมปทานี้คือความสมบูรณ์แห่งยันสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าปราะทับอยู่ณภูเขาคิจกูดกระไลกรุงราชเคระมานพชื่อมคะ,ะเป็นนักสังคมสงเคระาะห์เพราะเป็นผู้มีจิตเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงได้บริจาคทานให้กับพวกยาจกวณิพกพระนจรและคนกรรมพระรวมไปถึงถวายทานกับนักบวชนอกพระพุทธศาสนาเพราะเขาเข้าใจว่าเป็นพระอรหันต์แต่เนื่องจากเขาเป็นคนมีปัญญาจึงพ่อสังเกตผลแห่งทานที่ตัวเองได้ทำไปว่าเกิดประโยชน์ใหญ่เพียงใด ก็พบว่าแม้ตัวเองจะบริจาคทานมากขนาดไหนก็ไม่เห็นว่าคนที่มารับทานจากตนจะกลายเป็นคนดีมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของสังคมหรือจเจริญรุ่งเร,องเรืองในชีวิตเหมือนกับคนอื่นๆเลยคนที่อยากจนก็ยังจนอยู่วันยังขํา อยแต่จะมารับทานอยู่ในแหละที่เป็นคนกำพราก็ไม่เห็นจะพัฒนาคุณภาพชีวิตให้สูงขึ้นส่วนทานที่ถวายกับนักบวชตนเองก็ไม่รู้ถึงคุณธรรมภายในของท่านว่าเป็นสมณนนะหรือเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าจึงวิตกว่าทานที่ให้แก่คนกำพระและคนเดินทางที่มาถึง จะเป็นทามีผลมากหรือไม่หนอเขาเฝ้าเก็บคำถามนี้เอาไว้ในใจไม่กล้าถามใครจนกระทั่งได้ฟังเรื่องราวของพระสมมาสมุริเจ้าจากเพื่อนว่าพระสมณะโคโดมผู้ออกบวชจากตระกูลคขติยารารงทราบอดีตปัจจุบันและอนาคตจึงคิดว่า เมื่อพระองค์ทรงเป็นสัพพัญญูก็จะต้องรู้ผลแห่งการบริจาคทานที่เราสารำเอาไว้มากมายว่าแล้วก็ไม่หลังเลได้ชวนกันไปกับเฝ้าพระพุทธองค์เมื่อผ่านการประสัยพอให้ระลึกถึงกันแล้วเขาก็นั่งนาทาติควรส่วนข้างหนึ่งและก็ได้ทูลถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญข้าพระองค์เป็นทายกเป็นทานบดีเป็นผู้รู้ความประสงค์ของผู้ขอควรแก่การขอย่อมสแสวงหาพอกรัพย์โดยธรรมครั้นสแสวงหาได้แล้วย่อมนำพอกรัพท์ที่ได้มาโดยธรรมถวายแก่ปฏิกะหกหนึ่งองค์บ้าง สององค์บ้างสามองค์บ้างไปถึงหนึ่งรอยองค์บ้างหรือยิ่งกว่านั้นบ้างข้าแต่พระโคโดมผู้เจริญเมื่อขัาบลงถวายทานอยู่อย่างนี้บูชาอยู่อย่างนี้จะประสบบุญมากหรือไม่หนอพระผู้มีพรภาคเจ้าตรัสให้กำลังใจว่าดูก่อนมานบ เมือ่อท่านให้อยู่อย่างนั้นบูชาอยู่อย่างนั้นย่อมประสบบุญมากแท้ดูก่อนมานบผู้ดแลเป็นทานนบดีร,รู้ความประสงค์ของผู้ขอควรแก่การขอย่อมแสวงหาโภกทรัพย์โดยธรรมครั้นแสวงหาได้แล้วกระดมโพกทรัพย์ที่ตนได้มาโดยธรรม ถวายแก่ปฏิกาหกผู้นั้นย่อมประสบบุญมากออมมาขามานพได้ฟังพุทธวิสัชนาแล้วก็เกิดกำลังใจว่าตัวเองน่ะได้บุญแล้วแต่ก็ยังไม่คลายความสงสัยจึงทูลถามต่อไปว่าบุไดเป็นคารหัดควรแก่การขอ เป็นทานนบดีมีความต้องการบุญให้ข้าวน้ำบูชากับคนเหล่าอื่นในโลกนี้การบูชาของผู้บูชาอยู่อย่างนี้จะพึงบริสุทธิ์ได้อย่างไรพระบรมศาสดาทรงแนะนำว่าผู้ใดเป็นคารหัสควรในการขอ เป็นทานบดีมีความต้องการบุญให้ข้าวน้ำบูชาแก่ชนเหล่าอื่นในโลกนี้ผู้นั้นพึงให้ทักกินในยะบุคคลยินดีได้มาขามานบได้ทูลถามตรงๆว่าขอพระองค์แนะนำ่าจะเป็นทักขีนในยะบุคคลแก่ข้าพระองค์ในเถิดพระผู้มีภาคเจ้า รัพยากรณ์ว่าชนเหล่าใดแลไม่เกี่ยวข้องหาเครื่องกังวลไม่ได้สำเร็จกรณียกิจแล้วมีจิตคุ้มครองแล้วเที่ยวไปในโลกชนเหล่าใดละราคะโทสะและโมหะได้แล้วมีอาสวะสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์ชนเหล่าใด ปราศจากความโลภไม่ยึดถืออะไรว่าเป็นของเราไม่มีความหวังมีอาสวะสิ้นแล้วอยู่จบพรอมจันชนเหล่าใดละกามทั้งหลายได้แล้วไม่ยึดถืออะไรที่ออกไปมีตนสำรวมดีแล้วเหมือนกระสวยที่ตรงไปชนเหล่าใด ปราศจากความกำนัดมีอินทรีย์ตั้งมั่นดีแล้วพ้นจากการจับของกิเลสเปล่งปลั่งรุ่งเรืองอยู่เหมือนพระจันทร์พ้นแล้วจากราหูสว่างสวยอยู่ฉะนั้นรามพึงถวายทายร,รมบูชาในชนหล่อนนั้นตามการเถิดมาขมานกครั้นทราบคุณสมบัติของทักคินัยบุคคลแล้วก็ไตรตรอง ถึงบุคคลที่ตนได้บริจาคทานให้ไปนั้นว่าไม่มีความบริสรุทธิ์กายวาจาใจไม่ได้อยู่จบพรหมจรรย์ดังพุทธปยากรเลยแสดงว่าก็ต้องได้บุญไม่เต็มที่เมื่อพระพุทธองค์ตรัสบอกทักคินในยะบุคคลได้ก็แสดงว่าร่องย่อมทรงทราบผู้เป็นทักคินในยะบุคคล โดยปัญญาตัดสรุอย่างแน่นอนวันแล้วก็ทูลถามว่าขอพระองค์ตรัสบอกความถึงพร้อมแห่งยันแก่ข้าพระองค์ในเถิดข้าพระองค์จะได้บูชายันในถูกวิธีพระผู้เมียพระเจ้าตรัสว่าดูก่อนมาคะเมื่อท่านจะบูชาก็จงบูชาเถิดและจงทำเจต้พ่องใสในการนั้งปวงละยัน ย่อมเป็นอารมณ์ของบุคคลผู้บูชายันบุคคลตั้งมั่นในยันนี้แล้วย่อมละโทสะเสียได้อันหนึง่งบุคคลผู้นั้นปราศจากความกำหนัดแล้วพึงกำจัดโทสะเจริญมเมตตาจิตอันหาประมาณมิได้ไม่ประมาทแล้วหนึ่งเนืองทั้งกลางวัน แลกกลางคืนพึงแผ่เมตตาอันเป็นอัปปมัญญาภาวนาไปทั่วทุกทิศกรันละโลกแล้วย่อมมีพรมโลกเป็นที่ไปเนื่องจากมาคะมนพมีพื้นฐานในเรื่องเกี่ยวกับพรมโลกครั้นสดับเมตตาภาวนาจะเป็นทางไปแห่งพรมโลกซึ่งตนเคยปฏิบัติมา ก็ศรัทธาเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้ายิ่งขึ้นเพราะตนเองก็มีใจน้อมไปในพรมโลกอยู่แล้วเลยคิดว่าการเกิดในพรมโลกเป็นความบริสุทธิ์หลุดพ้นจึงทูลถามถึงทางไปพรมโลกว่าบุคคลจะไปพรมโลกได้อย่างไรกาแต่พระองค์ผู้เป็นมุนี ลองเป็นผู้เสมอเดือพลมของข้าพลงบุคคลจะเข้าถึงพหมโลกได้อย่างไรพระเจ้าค่ะพระบรมศาส,สดาตรัสว่าดูก่อนมาคะผู้ใดบูชายันครบทั้งสามอย่างผู้เช่นนั้นพึงให้ทักเคนายบุคคลทั้งหลายยินดีได้เรากล่าวผู้นั้นว่าเป็นผู้ควรแก่การขอ ครั้นบูชาโดยชอบอย่างนั้นแล้วย่อมเข้าถึงพหมโลกจากนัพรุธองค์ทรงอธิบายถึงเรื่องยันว่าคือการถวายทานต่อบุคคลผู้ควรบูชาที่จะต้องทำจิตให้เลื่อมใสทั้งก่อนให้ขณะให้และหลังให้และวทรประกาศอริยสัจสี ซึ่งเป็นทางไปสู่พระนิพพานมาคมานนบครั้นได้สดับแล้วก็เข้าใจแจ่มชัดว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าคือสัพพัญญูผู้รู้แจ้งที่สุดและวิธีการทำบุญให้ได้บุญมากที่สุดก็ต้องทำกับทักคินในยบุคคลและจ้รู้ว่าหนทางไปสู่พรหมโลกกระทั่ง ล่วงเลยไปสู่นิพพานนั้นมีหลักปฏิบัติอยู่ในพระพุทธศาสนาจึงเกิดความเลื่อมใสได้ทืลปฏิญ,ญาณตนเป็นอุบาสกพู้ถึงไตรสรณคมเป็นสรณะตลอดชีวิตเห็นไหมจ๊ะว่าพระบรมศาสดาทรงเป็นผู้ฉลาดในการแนะนำหมู่ชน ไ้หันมาศึกษาคำสอนอันบริสุทธิ์โดยไม่ได้ตำหนิลัทธิใดเลยคือจะทำบุญสงเคราะห์โลกหรือทำกับทักคินในย,ยบุคคลก็ต้องทำด้วยใจใสใสแล้วถ้าจะให้ได้บุญเต็มที่ก็ต้องทำให้ถูกแหล่งแห่งเนื้อนาบุญด้วยบุญก็จะได้หนุนนำไปสู่เทวโลกรมโลก และก็ถึงนิพพานในที่สุดดังนั้นท่านใดติดชอบทำสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกหลวงพ่อขออนุมโมทนาบุญด้วยแต่อย่าลืมทำบุญกับประสงค์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเยี่ยมของโลกชีวิตของเราก็จะได้เข้าถึงความเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ทั้งทางโลกและทางธรรม กระทั่งได้ไปถึงที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้น ให้มีสุขภาพประนาม,มัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุไขยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปน,น,นานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายให้มีดวงปัญญาสว่างสวยัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทินธรรมกายเจดีมณีอนันนันจะกรวญอำนวยสุขทุกสถานกราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรมมาเธอท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุนพระพุทธศาสนาร่วมกันสถาปนา d